When I wake up, wake up, wake up, what do there? Is this even real? Only thing that kept my heart beating.
ครับผมตอนนี้ผมอยู่ในรถ Honda CRV Gen 5 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ กับกล้องรอบคันเนี่ยที่บอกว่ามันหมุนเป็น 360 องศาเลย และภาพคมชัดมากๆ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ก็คือหน้าจอเดิมนะฮะโอเคนะฮะอันนี้คือหน้าจอเดิมของตัวรถนะครับ เราก็ใส่กล้องรอบคันเข้าไปในจอเดิมตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมลองตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะเห็นรูปรถแบบนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะเห็นคนเดินจริง ๆ แบบนี้นะครับนี่นะฮะนี่กล้องซ้ายนะฮะตีไฟเลี้ยวซ้ายนะฮะ ตีไฟเลี้ยวขวา นะครับเห็นไหมฮะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนี่นะฮะ ถ้าผมปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วตัดกลับมาระบบเดิมนะครับเข้าเกียร์ถอยนะฮะอันนี้ผมตั้งเป็น original ไว้ดูง่ายๆนะครับเนี่ยนะฮะก็จะเป็นกล้องถอยนะครับพอผมกลับไปเกียร์ P นะครับก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ อันนี้คือกล้องรอบคันเนี่ยที่บอกว่าชัดมากๆนะครับนี่ฮะในรถ Honda คันนี้เข้าหน้าจอเดิมของตัวรถได้เลยนะครับ ก็ ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบชุดพับกระจกนะคันนี้ก็ติดชุดพับกระจกด้วยนะครับ เวลาล็อกรถนะฮะกระจกก็จะพับปิดออโต้นะครับ เวลาเรากดล็อกเนี่ยมันก็จะเปิดออโต้นะครับ ก็ติดได้หมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรที่มิราจทำไม่ได้นะฮะก็สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากได้กล้องรอบคันนะครับชัดๆแบบนี้นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ Line แอดนะฮะพิมพ์ @Mirage Audio นะครับหรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 02 ครับ 3834555 นะครับสำหรับวันนี้ผมตั้มลาแล้วครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ